ตอนนี้อยู่ที่โซลเท้าเพิ่งมาถึงตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงยี่สิบสี่ เท้าเพิ่งเดินทางจาก เมืองอะไรไม่รู้ที่ บี เอ็ม เพิ่งขับรถมาถึงที่โซล
นั่งมาหกชั่วโมง
ประมาณ
อืม แล้วก็เปิดห้องมาเซอร์ไพรส์ ตัวอะไรไม่รู้น่ารักมากเลย น้องจะมาแกะของโชว์ใช่ไหม
วาซาบิแบร์
อืม คุณไม่ค่อยเห่อเลยนะ คุณใส่หมวกเลยนะ ป้ายคุณก็ไม่แกะ
ดูดูยี่ห้อนี้ ทุกคนต้องใส่เสื้อยี่ห้อนี้
เป็น
เป็น official
ใช่ อ่าฮะ
ของแบรนด์นี้ นี่คือค่ะเปิดห้องมาก็เจอของแจก นี่เราจะมาดูว่าของแจกมีอะไรบ้าง อันแรกเลยก็ดูลูกกอล์ฟ ตรงกลางน่าจะเป็น แท็กมั้ง
อ๋อ สวยเนาะ
อันนี้เป็นลาย marker แน่เลยอุ๊ยจริงด้วย marker สวยอ่ะ
น่ารัก
แล้วถ้าเกิด mark ถ้าทุกคนใช้ mark อันนี้แล้วมันจะจำได้เหรอ
<laughs>
<laughs> ถ้าทุกคนใช้ mark อันนี้เหมือนกัน
เขาให้เป็นที่ระทึก
อ๋อแล้วนี่ใส่อะไรอ่ะ
ก็แปะกับ marker ไง
ใช่เหรอ
ใช่
มั่วปะ
ไม่รู้
มันจะเป็นอย่างเงี้ยนะ พี่กวางบ้าละ ไม่ใช่ละกวางโคตรมั่วเลย
แล้วใช่น่ะ
ใช้แบบนี้เลยก็ทุกคนงง ดี อุ้ยนี่เป็นมาร์คเหมือนกัน เออว่าอันนี้ก็เป็นมาร์คเหมือนกันจริงๆด้วยกวางสุดยอด เก่งมาก
อืม
นี่เป็นลูกกอล์ฟนะ
Nice
นี่ แล้วก็ไปต่อกันที่ อันนี้อะไรไม่รู้แต่ว่าอันนี้น่ารักมากเลยอะ
อ่า ได้ตุ๊กตาใหม่แล้ว
อยู่นู่น
โอเค แล้วนี่คุณไม่หนาวเหรอคุณชเนตตี
หนาว แต่อดทนอยู่
อากาศคุณเก้าองศานะ
นี่ อยู่กลางเมืองแล้วมีความสุข ถ้าจะไปช้อปปิ้ง ถ้าเกิดมันไม่ดึกเกินไปนะคะ ถึงเราจะไปช้อปปิ้ง Body wash, body lotion, shampoo, conditioner
อ๋อ หอมมากเลยยี่ห้อนี้ recommend นะคะทุกคน
อืม
อ่า ไปอ่านยี่ห้อกันเอาเองนะคะยี่ห้ออะไรคะ
มันต้องเลือกจากตรงไหนอะ Fiction
On
ว่า on fic on fic อุ้ยนี่จุฬาหนูชอบอันนี้อะ ใครเคยไปฉีดบ้าง หนูไม่เคย พี่กวางว่ามันคืออะไร
ที่มาร์กหน้าอย่างเดียว
รู้ได้ไง ครีมแล้วก็ลิปบาล์มแล้วก็มาร์กหน้า ที่มาร์กหน้าดีมาก หนูชอบมาก
เธอไม่ต้องไปช้อปปิ้งแล้วแหละ เธอช็อปในห้องก็พอแล้วชเนตตี
ไม่ได้ไม่พอ
อ๋อ
ถ้าจะไปช้อปปิ้ง ถ้าเกิดมันไม่ดึกเกินไปนะคะ ถึงเราจะไปช้อปปิ้ง อันนี้พี่สาวหนูชอบใช้
อือหือ
แต่อันนี้หนูชอบ
โอเค ฟินเลยนะ
อันนี้อะไรไม่รู้อ่ะ
โอ้โห
ยี่ห้อเดิม ยี่ห้อเดียวกับไอ้กล่องสีขาว
เอ้ย อันนี้เป็น perfume น้ำหอม
อันนี้ hand cream
hand cream
นี่ perfume อันนี้คือสบู่ก้อนเหรอ lip balm พูดเสียงสบู่ก้อน
อืม สบู่ก้อน โอเค นอนแล้วตื่นมาน่าจะเป็นแบบเนี้ย
อ๋อตื่นมาสวยเลย
อืม
อุ้ยมันเป็นหมอน แต่ยี่ห้อนี้ดีนะ
โอ เค
หมอนข้างนี้ดี
อือฮึ คืออะไรเอ่ย
นี่คือ
Original Beer Company
ชื่อน่าสนใจมากเลยนะ แต่ไม่รู้ว่าข้างในเป็นเบียร์เปล่า แต่ดังเพราะ
เฮ้ย อืม พี่มือสั่นเลยอะเห็นขวดอะ โอเค ไปโชว์ถุงกอล์ฟหน่อยปะ
หนัก
เฮ้ยเขามีอะไรเนี่ย บอกว่าต้องใส่ชุดอะไรวันไหน
วันพรุ่งนี้ต้องมาใส่ชุดแบบนี้ โปรแอมก็ต้องใส่ชุดแบบนี้ Wednesday มี photocall ก็ต้องใส่แบบนี้
อือฮึ
ก็อันนี้เป็นถุงกอล์ฟของ week นี้ที่เราต้องเปลี่ยนเนาะ ตอนแรกพาวใช้ถุง TaylorMade ก็ week นี้พาวต้องเปลี่ยนเป็นถุงกอล์ฟของทีมไทย
อือฮึ
ก็เป็นประมาณนี้ มีชื่อหนูด้วย
สวย
ถุงเหมือนตอนหนูเล่นทีมชาติเลยเป็นแบบนี้เลยชื่อแล้วก็ทีมชาติไทย น่ารัก
อืม
สิเฮ้ยพอดีเลยอยากกับยูนิคอร์นหนูได้เลยอ่ะ
อ่ามาบนเตียงมีอะไรอีก cover พัตเตอร์ เหมือนรู้ว่าใช้พัตเตอร์สองอัน
ไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่ นิดหน่อยหน่อย
นิดนิดหน่อยหน่อย
ของพี่กวางเยอะกว่า
อ๋อลงลองธงไทย
จริงๆธงจีนก็ไทยได้อยู่นะ
<laughs> แต่ละคนหน้าหมวยใช่ เลือกทีมเหรอ
เวลาใครใครออกก่อนใครออกก่อน
เลือกทีมเขียนทีม
กำลังเขียนทีมใช่ไหม
ใช่ แล้วเขาบอกว่าอะไรรู้ไหม
เราต้องฉุบใหม่ไหมชุบใหม่ดิชุบใหม่
พูดดีนะตอนตอนแรกอะพูดดีนะว่าเอ้ยถ้าสมมุติทีมทีมคนอื่นเขาเอาแข่งมาเราก็ต้องดูว่าทีมเราแข่งกันหรือเปล่า
พูดอะไร อืม
แต่เราเลือกทีมด้วยกันที่
<laughs>
ยังยิงยาวเบาๆยิงชุบ แบบ
พาไปก่อน
โอเค น้องพอไปก่อน
มาสาย
ไม่สายหนูมาตอน
หนึ่งนาทีโดนเป็นดอก
ไม่
พี่เนี่ยเป็นไงคะ
หนูที่ออฟวันแรกห้องนี้หนูโดนเลย
ก็สนุกดีค่ะไม่เขียนชื่อเล่นกับน้องๆอยู่เลย
จริงเหรอ หนูคนแรกเลยโอ้โห
ครั้งแรก International Crown ครั้งแรก ครั้งแรก
ครั้งแรกของพาว
เอาจริงจังหน่อยดิ เอาจริงจังหน่อยดิ
ไม่เอากินเลย ยิ้มอะไรอ่ะ
เอาให้มันจริงจังหน่อยเออให้เป็นการงาน
เขาถามไปแล้วเนาะว่าแบบเป้าหมายของแมตช์นี้คืออะไร
จริงจัง
ของเราถามอะไรดี เย็นนี้กินอะไรกันดี
เป้าหมายของ
กินอะไรดี
เป้าหมายของแบบนี้เดินให้ครบ
หรือเราเล่นสดทุกวัน
เดินให้ครบหนึ่งหลุมตีให้ให้ลูกอยู่หน้าธงอะอย่าเลยอยู่หลังธงเด็ดขาดเลย
คนถ่าย คนถ่ายจะล้มหรือเปล่าก่อน
สนาม เอาเรื่องอยู่ครับ
เอาเรื่องคือยากหรือเหนื่อย
เหนื่อยครับ
อ๋อโอเคครับ รู้เรื่อง
ก็ไม่เท่าไหร่
ไม่เหนื่อยเท่าไหร่
ใช่ partner เราทำได้
นี
เราไม่ต้องทำ
่
partner ทำกินยากชิบหาย เลยดูดิก็สี่คน ไม่เลยทุกคน
จะบอกให้นะ เนี่ย อร่อยมาก
อร่อยมาก
ถ้าได้ลองนะ ไม่เอาเพลงอะไร
เออนั่นดิเพลงไทยมั้งศรัทธาอะไรเงี้ยเจอธงตรงนี้สักวัน
ใช่เหรอ
ใช่สิ
เนื้อใช่ขี่ไม่ได้ขี่ไม่ได้ขี่ไม่ได้
นี่ แรงมากแม่ ถามพี่เนี่ยก่อนพี่เล่นละเฮ้ยดูปาจารีก่อนปาจารีเปิดบุ๊กแล้ว
สิบเหรียญป้าจารีเป็นคนจริงจังโทษที
เดิน เดินนับเดินนับหรือยังระยะเท่าไหร่
เดินนับยังสิบเหรียญลงขันคนละ
ลงแล้วไง
ล่าสุดปาจารีเปิดบุ๊กดูแล้ว ไม่แล้วอยากรู้ว่ามาซ้อมตรงนี้แล้วใช่ไหมที่เปิดบุ๊กอ่ะ
พัดก่อนเลย
แต่จำได้หรือเปล่าอ่ะพัดก่อนเลยไม่รู้ว่าตั้งต้องตั้งตรงๆไว้
ไม่รู้เนี่ย มันจะมีต้องพัดก่อน พี่พลอยระวังค่ะ
ถ้าลูกเมียวจะไปถึงพี่บอยคือไม่ต้องให้ไลน์แล้วอะ
พี่ให้พี่ให้ห้าสิบเหรียญ
โหห้าสิบเหรียญเลย
พี่ก้องให้อีกห้าสิบเหรียญไป
แต่ถ้าสามพันจ่ายพี่สิบนะ
อุ้ยเมื่อวานมันไวกว่านี้แต่ลายดีลายดี
โอ้โห
ลงอย่างเดียวไหมหรือว่า
ลงลงอย่างนี้แล้วลง
ลงอย่างเดียว
ถึงกี่โมงอะ
ถึงอยู่ ตกลายไหม
มันเปิดแต่เมื่อวาน
ถึงอยู่
ถึงว่ะตกลายอะ
I'm lefty. Problem.
No, you go like this.
ต้องดึงบิดไป ขวา
Oh my god. I'll use driver.
นี่ ลูกตรงนี้อยู่ ยิ่งไปขวาอะไรเยอะ ถึงด้วยแหละ ไม่ถึง